อายห่วยห่วยบ่ครับ อุไก่ครับ บ่ มื้อนี้ตามใจเอฟซีครับ มื้อนี้กินสุกอยู่ครับ โอเคครับ นำกันครับผม เอาเลยครับ มื้อนี้มาทำอาหารครับ มื้อนี้ นี่ตัวใหญ่ตัวนี้ มาต้มไก่ครับ เพราะว่าเป็นฟุกครับมื้อนี้ครับ อีสานบ้านนาครับ เอาใส่กัน เอาภาษา ทำการเลย ครับ ครับ เรียบร้อยครับ ไก่ตัวที่เอามาหั่นก็ออกมาเป็นตัวแล้วครับ ถอนขนเรียบร้อยแล้วครับ โดยฝีมือบ่าวโรซาครับ ครับ สิมาอุไก่ครับ เดี๋ยวขอออกเนื้อก่อน ออกเนื้อออกไขกันครับ หัวจัดช่วงบางทางบางจอนออกไปแล้วครับ ปึ๊บ นี่ ปั๊ว โอ้ย ไก่อ่อนดีอยู่ครับ แต่ไก่แข็งหักบ่ได้เลย ใส่กันไปเลย พริกกระเทียม ต้องถึงใจ มะนาว ตำด้วยกัน ตะไคร้ มะกรูดครับ ข่าครับ ใส่ลงไป
ได้ จะมาเห็นมันเป็น
แหลกแล้วครับ พอแหลกแล้วครับ ผมสิใส่พริกแกงลงไปนำนะครับ ให้มันแดงครับ เป๊ะครับ เรียบร้อยครับ นี่พริกแกง ออกมา หลังจากที่ได้เครื่องแกงแล้วนะครับ น้ำตาลครับนี่ ปั๊บ เฮ้ย นี่คือวัตถุดิบอุปกรณ์ครับ ไก่ที่สับไว้ครับ ลงไปในหม้อครับ มันขาเป็นขา ปีกเป็นปีกครับ ตอนใหญ่ๆ สักหน่อย แซ่บ นี่ครับ คิ้วเครื่องแกงเขาครับ นี่ มาแล้วครับ ใส่ในหม้อนี่เลยครับ ผมนี่ก็จะคั่นนะครับ วันนี้ปรุงให้นี่เลยนะครับ เครื่องปรุงผมก็จะใส่ผงชูรสลงไปนะครับ ในหม้อของเขานะครับ ปั๊บ แล้วก็น้ำปลาครับ อีกหน่อย น้ำปลา ของแซ่บไก่เค็ม พริกไทยครับ จริงๆ มันใส่พริกไทยเม็ดนะครับ แต่ว่ามันบ่มีพริกไทยเม็ด นี่แทนกันเลย มันเบิดซะ หลายปีแล้ว นี่ครับ ขนอลงไปเพิ่มรสชาติความแซ่บ คั่นครับ ให้คือคนให้เข้ากันครับ นี่เครื่องแกง ยำให้เข้ากัน นี่ ไอ้ขนอครับ คั่นให้แตก นี่หอมครับ นี่ของที่ทำให้หอมครับ ใบมะกรูดครับ ทีนี้ก็ได้ที่แล้วครับ ผมจะนำไปข้างหม้อนะครับ ที่นี่ครับ โดยบ่าวโลซานะครับ ตามบ่าวโลซาไปครับ เอาบ่าวโลซามาออกไป ปั๊บครับ บ่าวโลซาไปแล้วครับ <laughs> นี่ตั้งเลยครับ ตั้งแบบเตายังมันขวมเด้อ เบิ่งพื้นดีๆ เลยครับ หมด ไปโดนทางมัน โดนทางมันนั่นพอด สูงเกินไปตัวนี้ เอา ดูนี่ก่อน ไป เอาละครับ ตั้งหม้อนี่ครับ บรรยากาศอีสานบ้านนาครับ วันนี้มีพิธีรีตองหยังมากมายครับ นี่เสียงหม้อเดี๋ยว ดังวิดวิดวิดเดี๋ยวครับ ใส่ใบตะไคร้ลงไปครับ เติมน้ำครับ น้ำนี่เป็นน้ำที่คลุกมาหั่นนะครับ ที่เขาตำเครื่องมาหั่นครับ เขาบ่ถิ่มครับ ใส่ลงไปนำกันเลยครับ เพรานะครับ ใบกะเพราให้มันหอมๆ ลงไปในหม้อนึ่งนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ มาแล้วครับพี่น้อง พี่ครับ คักขนาดเลยบัดนี้ เอาถ้วยมันไปมาเลย ถ้วยนะ ถ้วยใหญ่นี่ เอาพี่ออก นี่ครับ เทน้ำลงไปนำ เป็นไงครับ มันเป็นตาแซ่บบ่บุ ผมก็เบิ่งบ่ออกคือกัน อายห่วยห่วยบ่ครับ อุไก่ครับ บ่ มื้อนี้ตามใจเอฟซีครับ มื้อนี้กินสุกอยู่ครับ โอเคครับ ทำกันครับ กันครับผม สวัสดีครับ
กราบขอสวัสดีครับ
<laughs> เอาครับ มื้อนี้อุไก่ครับ อุไก่สูตรผมเองครับ คิดบ่ออกใส่หยังก็ใส่ครับ มากินนำกันครับ เอาสาดเปิดของเขากินเลย เอา อันนั้นก็ตักเอา ไปกินทั้งคนละวางหันหลักของเขา โอเคครับ
มีเขามีอยู่ เขามีอยู่ คนละก็ได้
ตักเอาครับ กินกันครับ ตาขี้ตาหลีก็ว่าไปเลยครับ บ่ว่ากันดอกครับ ยอมรับเบิดสภาพเบิดแหละ โอ้ ไตครับ
โอเคครับ
เอากินเลยเฮา นี่ครับ กินกันครับ แซ่บๆ ขอยัง ไว้หั่นละ
อีพี่ของเลย
โอ้ พอดี พอดีครับ กินข้าว
มีทอดไข่
พี่เชียงถ้วยมาเนี่ย
โคตรแซ่บเลยครับเนี่ย ดูในกินครับ ผมก็มีแต่กินจุ ซอยจุ ซอยหยังครับ นี่ครับ ไม่กินนี่นะ เสียงเนี้ย แซ่บมือเนี่ย นัว เข้าเนื้อครับ ยังปวดๆ เลยครับ เข้าพริกเข้าเกลือ แซ่บอยู่เลยครับ กินไก่นำเพิ่นนะครับ ให้กินแต่เนื้ออะไร
เขาได้เคลียร์นะครับ เขาได้เคลียร์นะ เคลียร์คักดอกต้องเคลียร์
ใส่ พริกแกง มันหอมครับ บางคนก็บ่ใส่ แล้วแต่ไผเลยครับ สูตรไผสูตรมัน ผมว่ามันหอมดี นี่ฟ้าวๆอยู่ครับแต่ว่าฟ้าวเนี่ย ตั้งดวงกว่านี้นี่ แต่ว่าดึงขึ้นนี่ เปื่อยออกเลยครับมันคำมาคือครับ ล้นก้นครับ ย่างเนาะ ย่าง หอมๆ นี่ครับตำส้ม ของแซ่บเนาะ เผ็ดอยู่ มันสิไข่อยู่ถึงใจ ตั้งเอา แต่ปีก เนี่ยตับเดี๋ยว เอาลวดพอแล้ว พอแซ่บ <laughs> แซ่บตัวนะ กินนั่นแหละ มันเท่ากับอะไร เนี่ยตอนนี้ใส่เลยจังเนี่ย
มาตอนนี้
เปลี่ยนง่ายกว่าเสียงว่านี่นั่นโอ้นี่
นิดหน่อยผม
สี่กวกกับบาทกัน เอาท้าเอาอีกไหม
นี่เหรอ ทอดไข่เหรอ
มันก็ซ้ำหนึ่งครับพี่น้อง ตอนนี้มันเป็นหนึ่ง หนึ่งใต้น้ำ หนึ่งอูเอาครับ เปื่อยดีอยู่ ผมเฮ็ดเวลาบ่โดนครับ เพราะว่าผมบ่คั่นโฆษณากลาง ผมย้านพี่น้องเบื่อครับ ถึงผมขอเปลี่ยนยูทูบ ขอเปลี่ยนใหม่ครับ หาบ่พ้อ ผมก็เลยเฮ็ดบ่โดน กาว่าลงเป็นคลิปหนึ่งคลิปสองเอาครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ครับ คือแซ่บๆ ทักทายพี่น้องวิธีการอุไก่ครับ มื้อนี้ลาไปจากพี่น้องไปก่อน ผมก็โลซาไปก่อนครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับ